สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับอาบน้ำแม่บูสักหน่อย บูเจ็บลง เจ็บลงนอนลง นอนลง เจ็บลงเจ็บ นอนลงไป นอนลงไป เจ็บลงไป เจ็บลง เจ็บลงดีๆ เจ็บลงไป เจ็บลง เจ็บลงไป อาบน้ำหน่อยครับผมโอ้ วันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยครับหลายวันแล้ว น้ำก็ไม่ไหลครับนี่ เอา แหก เจ็บลง เอานี่ เอาเนี่ย เอา ไปนอนลงไป เฮ้ย ถอยมาถอยมา เอา ถูเลยตอนนี้ถู ต้นไม้เลย ถูไป ให้ถูต้นไม้เองครับนะครับผม นี่ แม่ ให้ชมนะครับ น้ำไม่ไหลครับวันนี้ เอามากมีมาอาบก่อน มานี่มา มานี่มา อันนี้อาบทางนี้ อีกมา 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 อีกมาเอา เอา อยู่นั่นแหละ อ้าว โอ้มันจะอาบเสร็จบ่น้ำวันนี้ น้ำไม่ไหลนะครับ เอาได้ตักสาดเอา เฮ้ย จับบัวครับไม่ครับ เย็นสดชื่นเลยครับวันนี้ หาแปรงไม่เจอครับผม ไม่ได้ไปซื้อแปรงมาเลยครับเฮ้ย ถูเอาเองลูกถูเอาเอง ถูต้นไม้เอาเอง ถูไป ให้เด็กๆถูกันเองนะครับผมเนาะ <laughs> ส่วนชื่อ สองเชือกนู้นนะครับ สองเชือกนู้นยังไม่ได้อาบเลยนะครับแม่ๆมอมแมมเชียว น้ำไหลค่อยมากครับน้ำไหลเบามาก นี่แต่ละเชือกนะครับผม นี่ครับ โอเค ถูเองเลยนะครับถูเองเอาถูไปลูกถูไป อาบให้สองแม่ลูกก่อนครับนะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห สาดไม่ถูกสาดไม่โดนช้าง โอ้ดูครับ ถูต้นไม้ ดูดีมากเลยครับผม ดำเลยนะครับแม่ๆนี่ดูครับ โอ้วันนี้สวยมากเลยช้าง <laughs> ได้อาบน้ำ <laughs> หลังจากไม่ได้อาบมา หลายวันนะครับ รู้สึกสดชื่นเลยนะครับ อึ๊บ โอ้ยตรงนั้นมันมีตะปู ต้องหาค้อนมาตอกเข้านะครับ ตะปูมันมีตะปูติดต้นไม้ เฮ้ย โอ้ สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลยครับผม นี่ มามีพ่อสาดเลยเดี๋ยวหนูถูเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวหนูจะถูขี้ใครเองขัดขี้ใครเอง โอ้ยดู โอ้ถูมันมากเลยมากมี มากมี เอ้า เอ้าถูเออถูเอ้าถูลูกถู ถูดีถูเออ เออถูไป ถูไปถอยไปถอย ถูมีถู ถู ถู ไปถูไป ไปถู ห่วย อึเสยนะครับ <laughs> โอ้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับดูสะอาดสะอ้าน เดี๋ยววันหลัง หาแปรงมาถูดีๆ นะครับผม นี่ขัดให้ดีๆหน่อยถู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  รู้ไปโดนอะไรมานะครับถลอกหมดเลยครับ ช้าง โอ้ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ถูก โอ้โหนะครับ ไปแล้วนะครับ <laughs> มีอาบน้ำเสร็จ แล้วแม่โบนะครับเหมือนแม่โบ นี่จะอาบให้สวยๆสักหน่อยนะครับสวยๆ ใจเย็นโอ้ ดูครับเรียกกันไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงสุนัข ถอยเบน ถอยโบถอย ถอย ถอยไปเบนไปทางนี้ยังไม่ได้ล้างถอย ถอยถอย ถอยถอย ถอยเบนไป ถอย โอ้แม่โบกำลังมันเลย <laughs> เป็นการขัดผิวอย่างดีนะครับแม่ๆเนาะ ถูเองนะครับ ให้น้ำไหลดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะล้าง เดี๋ยวจะอาบให้แม่ทับทิมกับแม่คำสร้อยนะครับ <laughs> แม่สร้อย เล่นดินใหญ่เลยครับ อุ้ย เอ้ย มีเสียง เสียง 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 มีเสียงด้วย <laughs> มีเสียงด้วยอู้ อู้ อู้ อู้คัน อู้คัน อุ้ยคัน อุ้ยคัน โอ้เนาะโอ้โอ้ โอ้ย สนุกใหญ่เลยครับนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ